คือตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่ เกเรแล้วกัน แล้วเราก็เที่ยวแล้วก็อะไรเงี้ยครับผมแล้วจนมาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหากับที่บ้าน เรามีปัญหากับแม่ ก็เลยทำตัวไม่ดีทำตัวเกเรแล้วก็สุดท้ายก็โดนแม่ส่งไปอยู่เกาะ ไปดัดนิสัยกับน้าเพลงครับ character ลาวาคือภายนอกเนี่ยจะดู bad bad หน่อยแบบว่าเกเรแต่ว่าจริง ๆ แล้วข้างในเนี่ยจิตใต้สำนึกก็เป็นคนดีมากๆคนหนึ่ง
มึงไม่สงสารมันหน่อยเหรอ คนจำอะไรไม่ได้ไม่มีที่ไป มึงมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกบ้าง
เราว่าเป็นหลานที่เหมือนเรามีลูกอะครับขี้เกียจไม่ยอมตื่น ซึ่งจริงๆเราก็จะเป็นแบบแนวแบบ ตื่นเช้าต้องไปหาปลานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีซีนแบบเล่นกับลาวาเยอะแบบว่าต้องไปปลุกมันคือเราก็รักลาวาแหละเพราะว่าด้วยความที่เป็นน้องของแม่เนาะแต่ว่าเรารู้เลยแหละว่าไอเด็กเนี่ยมันกวนแน่นอน เราก็จะแบบมีวิธีการจัดการหลานในอีกเวนึงของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนดื้อมากกระด้างใช่กระด้างใช้คำนี้ได้เลยแข็งกระด้างมากๆแล้วก็แบบเวลาที่ลาวาทำอะไรมันก็จะดูขัดหูขัดตาเราไปหมดแล้วไม่ว่าเราจะให้เขาทำอะไรเขาไม่เคยทำให้เราเลยหรือว่าเขาทำให้เขาก็ต้องต่อว่าเราก่อนเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบคนแบบนี้
ลาวานะคะก็จะเป็นคนห้าวๆเหมือนจะไม่เอาไหนแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีความใจดีเยอะมากๆปากจะไม่ค่อยตรงกับใจเท่าไหร่บอกว่าเฮ้ยไม่อะไม่รู้สึกไม่ชอบหรือแบบ ไม่ทำแต่จริงๆแล้วเขาอยากทำค่ะจริงๆแล้วเราอะกระแตจะเป็นคนที่เห็นมุมนี้ของลาวาเยอะมากๆเลยทำให้เรารู้สึก ผูกพันกับลาวาเร็วเราก็อยากจะคอยช่วยเหลือลาวาอยู่เสมอเรารู้ว่าจริงๆแล้วลาวาเนี่ยเหมือนแบบข้างนอกทำเป็นเท่แต่ข้างในเราแบบตัวแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลาวาก็วินนี่ครับ <laughs> เอาจริงๆผมไม่รู้จะตอบพี่ใส่ยังไงคือผมดูแล้วผมแบบ โอ้ยยังกับถอดร่างถอดโคลนวินนี่ออกมาเป็นคนนิสัยคล้ายวินนี่ก็คือเป็นคนแบบลุยๆเป็นคนห้าวๆหน่อยครับนะลาวา
คือเรื่องนี้สำหรับผมผมว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ยากมาก เพราะว่าบทมันมีความใกล้ตัวผม ผมก็เลยสามารถเอามาผสมผสานกันได้ง่ายอยู่ ก็อาจจะเหมือนตรงที่ภายนอกเนี่ยอาจจะดูห้าวๆแต่ว่าจริงๆ ข้างในก็เป็นคน sensitive พอสมควรอะไรเงี้ยครับ
เกาะเราไม่ควรที่จะมีผู้ใหญ่บ้านเป็นตุ๊ด
ดักดาน
ครับผมก็สำหรับวินนี่ก็โหเห็นเขาฟิตหุ่นนะมีไปต่อยมวยครับแล้วก็แบบทำการบ้านกับ character ก็ดีใจครับผมแบบดีใจมากๆที่แบบว่าเพื่อนเต็มที่กับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆ
ผมก็อยาก lean ลงไงประเด็นคืออยาก lean ลงเพื่อที่จะให้หุ่นมัน lean หน่อยก็เลยไปออกกำลังกาย cardio ไปต่อยมวยอาจจะต้องฝึกพูดให้ปากตรงกับใจ ครับ